เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะแม่กล้องไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใช่เดี๋ยวกลับมาที่แม่เขาจะดึงไอ้นี่กลับมาที่แม่
โอเคครับ
เอาเดี๋ยวนี่กล้องเขาอยู่นู่น
ไม่ได้ไม่ได้ น่าจะขาด เอาใหม่แล้วกัน
ครับผม
เอาต่อเลยพอรอแล้วต่อเลย
มาเอาแค่นี้ค่ะ
ต่อเลยขอ
เป็นแค่นี้
ได้นะ
ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนอ่ะ
พร้อม 5 4 3 2 เคลียร์แค่
ต่อกันนี้พอเดี๋ยวเขาบังไว้กล้องเขาบังอยู่จะไม่ค่อยร้อยไหลให้เขาเจาะตัวละครไปเลยทีเดียว ถ้าอิงเทปไปเลยเดี๋ยวค่อยร้อยต่างหาก มันได้แบนนะ ต่อเลยต่อเลย ไม่ทำอะไรทำไปเลยทำให้จบในตอนนี้ไปเลยเขาจะได้ปล่อยกล้องยาว
สาธุสาธุ บัดนี้พิธีการบวงสรวงนำสมบัติของวังนาคีได้เสร็จสิ้นลงแล้ว สมบัติทุกชนิดทุกอย่างที่ ได้หายไปข้าพเจ้า ข้าได้นำกลับคืนมายังวังนาคีเรียบร้อยหมดครบบริบูรณ์ สาธุสาธุ ขอมวลเหล่ามนุษย์ นาคีนาคานาคราชทั้งหลาย จงประสบความสุขความเจริญ อุดมด้วยทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศ สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดี ข้า เจ้ายาเก้ามหานาคี ขอประทาน แด่ทุกท่าน ณ บัดนี้เทอญ
คนอื่นต้องพูดอะไรไม่พูดนะ
ครับ นี่ชุดไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ก็แม่อยู่นั่นก่อน ตอนแม่จับเทียนแล้วหันมาให้ผมเลย เมื่อกี้ไม่ได้ตอนแม่หัน มาด้านน้ำมนต์นะ